สุดยอด
นะครับเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบน
เป็นไงบ้างจ๊ะเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
หนาว
เจอเจอโค้งเป็นไงบ้าง
สบาย
สบายชิวๆใช่ไหม
ชิว
รถมานี่แทบดิฟอะ
เชลนะที่ยังไม่หนาวนะถ้าหนาวต้องอยู่ในตู้
รถมาแทบดิฟ
แต่ละคนดูหน้าทางเพิ่ง
แอร์
นั่งนั่ง
ผ่านกันเพิ่งผ่านกัน
หน้าตาเป็น หน้าตาเป็นอย่างงี้
นะครับ
ต้องถือถุงด้วยป่ะ
ถือถือหมวก
ๆเอาคันของเราเป็นไง
ถือหมวกงี้เลย
ชิว
แต่ละคนเพิ่งผ่านการเอาเอาโจ๊กออกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ข้าวต้มเมื่อเช้าเนี่ยแหละ
ข้าวต้มกลายเป็นโจ๊กไปแล้วใช่ไหม
พร้อมยังพอเราถ่ายรูปหมูเร็วๆทั้งหมดนะครับเพื่อ
ข้าวต้มหมู
ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆนะครับมีทั้งหมอก
ไม่ให้การเสียเวลานะครับ
ลงเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปรวมกันตรงนี้นะครับ
อ่าพร้อมแล้วเข้าแถวจะจัดแบบไหนนั่งหรืออะไรก็ว่าไปนะรูปหมูทั้งหมดนะครับ
ละ ละสตรอเบอรี่
อ่าเข้าไปเร็วเข้าไปนะครับเร็ว เข้าไปเป็นรูปครึ่งวงกลมอะไรก็ได้นะครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวบอกคุณนั่งครับพี่
อันนี้ถึงขั้นตอนการถ่ายรูปหมู่นะครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปรูปหมูก่อนเร็ว
เราไปดูในเว็บได้นะครับ
เอาแล้วเข้ามาแล้วอย่าอย่าช้าเดี๋ยว มาถ่ายรูปก่อนเร็ว
อ่าพวกเรานะครับรวมตัวกันนิดนึง
ทุกคนนะถ่ายรูปหมูก่อนจะไปไหนก็จะได้ไปนะครับเดี๋ยวเสียเวลานะครับตรงนี้นะครับ
เอาย่อลงนิดนึงครับย่อลงนิดนึง
ครับ แล้วลงนิดนึงอย่ายืนถ้ายืนทั้งหมดมองไม่เห็นนะครับ คนตัวใหญ่ๆนั่งด้านหน้าครับนั่งหน้าหน้านะครับตัวเล็กๆครับ อาจจะยืนด้านหลังครับ คนที่มีลูกนะครับท่านรองเรานั่งเลยนะครับนั่งลงตัวใหญ่กว่าเขาแล้วอุ้มลูกอีกสูงครับอ่า แล้วเข้าไปทุกคนเลยเร็ว นะครับ บาสเร็วๆจะได้กินนะรู้แล้วอร่อยอ่ะนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วครับครบทุกคนยัง
ครบยังครบยังจะได้ถ่ายรูปตากล้องตากล้องตากล้อง
ตากล้องมามาตรงนี้ดิ แล้วตันไหนตันอ่ะ
พี่เออพี่
ตันไปไหนอ่ะ กล้องกล้องตันอีกตัวอยู่ไหน เอากล้องด้วยไหม แล้วบ้านไหนก็ได้อ่ะ